เราจะมาทำน้ำแข็งใสกินกัน
ได้
ใส่น้ำแข็งเรียบร้อย เราจะมาใส่สีกัน อันนี้สีแดง เปิดไม่ออกอ่ะ
สีแดงกับสี พี่วางทำหน้า อันนี้ทำเองกันนะคะ
ต่อไปก็จะใส่สี
ฟ้าเอามันน้ำเงิน ใส่น้ำเชื่อม
ต่อไป
น้ำเชื่อมนะคะ มา
แล้วก็ นม ใส่นม นมของโปรดเลยฉันชอบแบบ
ใส่เครื่องปรุงก็ได้นะ
เวลากินน้ำแข็ง อืม
เฮ้ จะ
ชิม ละ ชิม อร่อยไหม
เสร็จเรียบร้อยค่ะ กินกันเลย เยี่ยมเลย
นี่หัวใจนะ
อร่อยไหม
หัวใจปลาหมึก อมนุษย์
อร่อยไหม
ชิมของหนู
กินได้หรือเปล่า
ได้
มันเปรี้ยวนะสีม่วง
ไม่ หนูทำไม่เปรี้ยว
หัวใจไหมคะ
พี่ฟางทำเป็นอ่ะ
เฉาโกย อย่างเดียวเหรอ เฉาก๊วยลูกชิด
แม่
ให้หนูทำ
ไม่เอา
อันนี้แล้วก็ฟูดสลัดได้วุ้น
ไม่เอาไม่เอาอ่ะสองอย่าง
สองอย่างสีอะไรคะ
สีแดงใช่ไหมแดง
ท่านมือมาทางนู้น
มาหนูทำให้
กัมพูชาไม่ใช่คนเขมรเอา
หนูทำให้
อันนี้
อันนี้ของเจวิวต่อรองเอาเลย
เจ๊ เจวิว จ้า
ดูเสื้อคาบางแสงขับนะคะ
ไม่ปะ ก็
อันนี้ก็เชื่อ
แม่ ขายได้ลูก
ค่อยบางแสง
แล้วลูกแม่
อ๋อก็จะช่วย
มันนี่
แต่ก็จะตู้มันก็มันซับเส้นผ้าพอ
อร่อยมาก
อันนั้นช่องใหม่
ของหนูไม่หวานเลยอะ
ขอ
เอาเติมอีกนิด
ของหนูหวาน
ยังเย็นเต้เต้ละ ใส่เยอะๆนะคะ
หัวใจกับ
เอาน้ำแข็งน้อยเอาใส่เยอะ
ปลาหมึก โอเค50 บาทพิเศษ
ใส่
ๆได้
หัวใจอร่อยอุ่นบาง
ไม่เอา
ใช่อร่อยนะ
อันนี้ เอออร่อย
หนูไม่ชอบกินหัวใจ
หวานหรือไม่
หวานค่ะ
ใส่หวาน
เท่าไหร่
10 บาทจ้า
ฮะ ไหนไหนไหนไหมค่ะ
จะเอาตังค์มาเร็ว
ไหนไหมค่ะ โอเค กินได้ไหม
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง
น้องฟางในเรื่องเหรอ
ไม่ ช่องน้องฟางชอบรีวิวด้วยนะ
ไม่เอาเยอะ
ฮะ
คะบ๊ายบา
ใส่เลยหน่อย
ทีเดียว
ย
ใส่เลยหน่อย
เอา